โดนทักแรงมาก 6 นักร้องนักแสดง โดนโลกออนไลน์ทักแซะแรงมาก บางรายโดนบูลลี่มาตั้งแต่ยังเด็กๆ จนหมดความมั่นใจในตัวเอง กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลยจริงๆ จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า แอลลี่ อชิรยา ทำเอาพิธีกรถึงกับเหวอกันเลยทีเดียว เมื่อครั้งหนึ่งได้เชิญนักร้องนักแสดงสาวที่เห็นกันมาตั้งแต่ยังเด็กๆสำหรับน้องแอลลี่ที่ก็โตขึ้นฉายแววการเข้าวงการบันเทิงมีผลงานมากมายมาให้ติดตามกัน ซึ่งน้องแอลลี่ก็เคยถูกเชิญให้ไปออกรายการสามแซ่บและได้เล่าให้ฟังว่าเจ้าตัวเคยอ่านเจอคอมเมนต์หาว่าหน้าตาขี้เหร่ตั้งแต่ยังเด็กเยอะมาก บางคนตอบแบบตบหัวแล้วลูบหลัง ว่าตอนเด็กหน้าตาน่าเกลียดมากแต่โตมาน่ารักขึ้น ตนเลยไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไง บางทีแล้วอยู่ก็มีคนทักว่าหน้าสดไม่รอด ตนจึงรู้สึกว่าเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาของเรานั้นทุกคนดูดีในแบบของตัวเอง ไม่เข้าใจว่าคนเราจะคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองกันไปทำไม จนแม่ชมรมถึงแฟนคลับถึงกับบอกเลยว่าอยากเห็นหน้าคนเมนต์มากเลยจริงๆชาเลตวาสิตา แม้การแสดงจะเก่งขนาดไหน จนได้เลื่อนขั้นเป็นนางเอกตั้งแต่ยังเด็กๆ ก็ไม่วายกับการโดนดราม่าไปด้วยสำหรับชาเลตที่หลังจากเธอได้เริ่มรับงานบทบาทการเป็นนางเอกเรื่องแรก ก็กลับโดนแซะโดนบูลลี่กันซะอย่างนั้น หาว่าเธอไม่สวยพอที่จะเป็นนางเอก และคิดว่าคงไม่เก่งมากพอ ตอนแรกเธอนั้นก็จะโกรธแต่พอมาคิดมันก็คือหนึ่งความคิดเห็น เขามีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราเก่ง แต่เขาไม่เห็นการทำงานของเราทั้งหมด เขาไม่เห็นว่าเราพยายามขนาดไหน ถ้าโกรธมันเสียเวลาชีวิตมากก็เลยไม่ค่อยแคร์ต้องขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ได้เห็นและเรียนรู้ที่ผ่านมา มันช่วยเราได้เยอะมาก ไม่ใช่แค่การทำงาน แต่การใช้ชีวิตก็ช่วยได้เยอะ แต้วณฐพร ทำอะไรก็ผิดไปซะหมด กลายเป็นดราม่าอยู่เสมอ สำหรับนางเอกสาวแต้ว ที่เวลาเจ้าตัวมาลงรูปใน IG ส่วนตัวทีไร มักจะมีคอมเมนต์จากเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาถล่มต่อว่าเธอกันเป็นจำนวนมาก ส่วนมากมักจะบอกว่าเธอนั้นผอมจนเกินไป ทำให้ดูไม่สวย หรือบางรายก็มักจะบอกว่าสวยนะแต่ผอมเกินไป ผอมมากไปความสดใสจะลดลงตามไปด้วย แม้จะมีแฟนคลับหลายคนเข้าไปชื่นชมในความสวยความน่ารักของเธอ แต่ก็ไม่วายกับคอมเมนต์บูลลี่เธอกันเป็นจำนวนเยอะมาก จนเธอต้องออกมาบอกว่ามาดีกันเถอะ 2022 แล้วเขาไม่บูลลี่กันแล้วโตๆกันแล้วทั้งยังมองด้วยว่าเราอยู่ในสังคมที่ต้องมีการโดนบูลลี่หรือพูดถึงในแง่บวกและแง่ลบ แต่เลือกจัดการกับความคิดของตัวเองมากกว่า เปลี่ยนความคิดใครไม่ได้ และไม่น้อยใจคนบูลลี่ เพราะเราแค่ทำงานที่เราได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดก็พอ ตั้มวราวุธเป็นอีกคนที่โดนบูลลี่มาโดยตลอดสำหรับนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธหรือตั้มเดอะสตาร์ที่เจ้าตัวก็เคยออกมาเปิดใจว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยเรียนโดนบูลลี่ไม่เคยโกรธเพราะเป็นยุคสมัยนั้นอีกอย่างคนล้อก็มักจะเป็นเพื่อนสนิทแต่ปัจจุบันคนไม่รู้จักกันไม่สนิทกันมาบูลลี่กันเยอะมากหาว่าไม่หล่อบ้างไม่เหมาะกับการอยู่ในแก๊งนี้เมื่อก่อนมีทั้งโตโน่กันนภัทรฮั่นอิสริยะแกงส้มธนทัศน์ฤทธิ์เรืองฤทธิ์และก้างกรมีแต่ระดับพระเอกกันทั้งนั้นส่วนตัวเลยมักจะโดนบูลลี่อยู่เสมอก็รู้สึกเฟลบ้างแต่เราพยายามจะทำให้มันดีเพราะเรารู้ตัวอยู่แล้วพอสมควร รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นโดนบูลลี่บ่อยและหนักมากจนต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองสำหรับนักแสดงรัศมีแขที่รัศมีแขนั้นมักจะโดนบูลลี่มาโดยตลอดเรื่องที่รุนแรงที่สุดสำหรับเจ้าตัวนั้นก็คงไม่พ้นเรื่องของสีผิวที่รัศมีแขถึงกับบอกเลยว่าตกใจพอสมควรโดยความที่เราเกิดในเมืองไทยซึ่งพ่อเป็นแอฟโรอเมริกันไม่ผิดเลยแต่เรื่องนี้กลับโดนล้อมาตั้งแต่เด็กจนโตเคยลองหาวิธีแล้วทั้งตอบโต้เงียบใส่แต่สุดท้ายแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองว่าอย่างเงียบเลยทีเดียวให้แสดงออกแต่ไม่ใช้อารมณ์ให้รู้ว่าเราไม่สนุกด้วยกับสิ่งที่พูดถึงอยู่เลยขอเดินหน้าฟ้องดำเนินคดีพอถึงเวลาที่ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองบ้าง โอปอล ปานิสรา อีกคนที่โดนบูลลี่เรื่องผิวมาตั้งแต่เด็กเช่นเดียวกันสำหรับสาวสวยคนเก่งอย่างโอปอล ปานิสรา ที่แม้จะเห็นเธอเป็นคาแรคเตอร์สาวมั่น แต่เธอก็เคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กมาโดยตลอด ขนาดเปิดตัวคบหาดูใจกับหมอโอ๊คก็ไม่วายกับคำครหาหาว่าไม่เหมาะสมกัน แต่สาวโอปอลก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่มีอะไรมาทำลายความตั้งใจของเธอได้ เพราะปัจจุบันบอกเลยว่าเจ้าตัวประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจ การใช้ชีวิต หรือแม้แต่เรื่องครอบครัว เธอก็แฮปปี้อย่างสุดๆ เป็นการตอบกลับเหล่าบูลลี่ได้ดีมากเลยทีเดียว ว่าต่อให้โดนบูลลี่มาหนักขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรมาทำลายความตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จของเธอได้